หันหน้ามา เนี่ยยืนตรงเนี้ยหันหน้ามา ทั้งสองคนนั่นแหละ
ตำ ตำตำตำรวจตำรวจ
เนทไปไหนเนี่ย ไป ไหน
เปิดมัน
เปิดมา
ได้เลยได้เลย
อ๋อไปได้เลย อันนี้มันเป็นทางเข้าเขื่อน ไปไหนนะครับ เนทไปไหน น้องเนท เนทไปไหน ไปที่ อุทยาน
แม่ ใช้เงินหมดเลย ใช้เงินหมดเลย
ใช้เงินหมดเลย ใช้เงินไปไหน ปิดแมสด้วยดิ ปึ๊บปึ๊บ ไปไหนเนี่ย ไป
มีคนเดินลงมาไหม
ก็มีนะครับมีบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาไอทางเดินมันจะอยู่ทางโน้นครับผม
อ๋อทางเดินฝั่งโน้น
ใช่ครับ
ไปทางรถ เท่าไหร่1 กิโลเหรอ
ทางรถ700 เมตรทางเดิน500 เมตรครับผม
เออก็ไม่ไกลเลย
แล้วขากลับยังไงอ่ะ
อ่า
เดิน
แต่ถ้าพี่จะนั่งรถพี่ก็ซื้อตั๋วกลับมาอีกรอบ
อ๋อ
อ๋อ
หรือพี่จะเดินก็ได้ครับ
เอ้ยไกลอยู่แค่ตัว
ไกลก็ใช่ไกลอยู่ เอ๊ะแต่ทำไมดูตรง GPS อ่ะมันบอก 1.4 กิโลก็โลครึ่งปะหรือเท่าไหร่ ว้าว อันนี้จุดกลางเต็นท์
ถ้าไปทางเดินก็เป็นป่าอ่ะ
อะไรนะครับ
ถ้าไปทางเดินอ่ะ
ทางเดินก็เป็นป่าเป็นร่มไม้นะครับ
เดินมันจะไปตรงโน้นมั้ง
เนี่ยก็ทางเดินจะเป็นล้อป่า ชายป่า
ไหนอะ เราไม่ค่อยเห็น แต่ส่วนใหญ่อะ
เป็นไงมันเดินมาเดินมาเดิน
นั่ง อ๋อ
เลาะมาเรื่อย
เออแต่มันก็เป็นทางเดินเขาทำทางให้ใช่ไหม อ๋อเนี่ย เดินไหวเหรอเนทไม่ว่าไม่ไหว เนาะ แต่ขากลับอะ เดินหรือขึ้นรถนะ ดู อ่า เอ ถึงแล้วครับ อ่ะ อันนี้ลงมา อุ้ย ไปทางไหนได้อ่ะ
ๆนี่คืออะไรวะ คิดว่า
หืข้างบน
นี่ไงน้ำตก
ตก สีมันเขียวจัง
เพราะว่ามันเขียว โอ้ โกเดียว
อะไรนะ
เออโกโคเดียว
มัน
นี่ไงนี่ไงแม่
ไหน
เนี่ยมีป้าตีจู
โอ้นี่ไงมีปลาด้วย ไอ้ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ <laughs>
ไปอ่ะ
ไกลอะแค่นี้ก็บ่นแล้วนะ แค่นี้ก็บอกไกล
ก็ถึงยังอ่ะ
ถ้าให้เดินถ้าไม่นั่งรถกอล์ฟมานี่ ไม่ไหวเน้นไม่ไหว
น้องมีน้อย
อ๋อ
น้องมีน้อย
อะไรนะ
แค่ว่าน้องมีน้อย
ว้าว
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงอยากเป็น
เดินหลบ เดินไปทางนี้
ไม่ไปไหนอ่ะ
นี่ไงเราก็เดินไปดูเดินไปถ่ายรูป
เมื่อกี้ลิงเขาขึ้นไปไหน
โอ้เดินดีๆ
เดี๋ยวนะ
ข้างบนก็มีมั้ง ตรงไหนอะตรงนี้ปะ
เฮ้ยเห็นเรื่องน้ำตกได้ด้วย
เออ ไปตรงไหน อันนั้นน้ำตกชั้นที่สอง ตรงไหนที่มันมีปลา มันต้องมีทุกอัน
สอง อะไรยัง
เมื่อยจัง
เราก็ขึ้นไปไหนไปกี่เมตรอ่ะ
โอ้ หลบ
เดินดูดีๆดิ ขาจับให้ ไปชั้นที่7เลยนะ
เนี่ย
โอ้ย ไป7ชั้นเลย
ดูสิ ทำไมถึง
ว้า
อาป้าบอกจะถึงอ่ะ
เห็นหลบทางนี้ทางนี้เดินทางนี้ มีลิงด้วยเหรอ
นะ
ไปชั้น7เลยไหมเนี่ย
โอ้
เจ็บเร็ว อะไรนั้น
เดิน
เสือก
มันเป็นป่าเหรอ
โอ้ยเน่เน่เน่ โอ้ยเนตปลาเต็มเลย
มาเต็มเลยแม่มาเต็มเลย
เออ ไปไหน เนี่ยให้ถ่ายรูป ฮะ
แม่ไหม